สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าใส่สบายมาก เอาใจคนรักลูกไม้เนื้อคอตตอนเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อคอตตอนญี่ปุ่นนะคะ เนื้อจะบางแบบ คือเขาแบบ คือเขาจะไม่หนาแล้วก็หนักแบบโพลีแต่มีน้ำหนัก เป็นผ้าลูกไม้เนื้อดี เกรดพรีเมียมที่มีน้ำหนักไม่ได้แบบปลิวๆเบาๆเหมือนเนื้อเกรดจีนนะคะ อันนี้ต้องพูดตรงๆ อันนี้เนี่ยดอกจะค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะแบบหนานุ่ม <laughs> พูดเหมือนพิซซ่าเลย เนื้อหนานุ่ม คือผิวสัมผัสคือจะไม่หยาบ แล้วก็ไม่สากผิว รับรองว่ารับไปสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะ เชื่อน้ำส้มตลอดไปเลย <laughs> เพราะว่าน้ำส้มพูดเรื่องจริง ตัวนี้เนี่ยไม่หยาบผิวเลยแม้แต่นิดเดียว มันมีคอตตอนที่ใส่แล้วแบบสากแล้วหยาบ อันนั้นมี แต่ตัวนี้ confirm เลย ต้องพูดเน้นๆว่าผ้าของเราดีจริงๆ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยผ้าคอตตอนญี่ปุ่นเนี่ยหนานุ่มแล้วก็ใส่สบายผิวมากๆ ไม่ให้ความรู้สึกแบบ รำคาญแข็งคันแต่อย่างใดเลยตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือแบบสวยมาก ตัวนี้จะเป็นคอแบบอลังอลังนะคะ จะเป็นคอกลมแล้วก็มีแผงแผงคอแบบนี้นะคะ เป็นนางพญาแบบนี้มาให้นะคะ มาพร้อมกับแขน ระฆังนะคะ ใส่เป็นคุณนายไปเลยนะคะ แบบนี้ใส่สวย จะใส่ทำงานก็ได้นะคะ จะใส่ออกงานก็สวยนะคะ ตัวนี้สุภาพเรียบร้อยและมีให้เลือกถึง ห้า เฉดสีด้วยกัน สีสันสดใสทั้งนั้นเลยนะคะ สีแรกที่น้ำส้มใส่อยู่นี้นะคะ เป็นสี โอรสค่ะ เป็นสีโอรสนะคะ สีจริงจะเป็นสีชมพูโอรสที่เข้มกว่าในคลิปนิดนึง เดี๋ยวดูภาพนิ่งนะคะ แล้วก็สีที่สองเป็นสีครีมค่ะ ครีมนะคะ ตัวนี้เป็นสีครีมไข่ ไม่ใช่สีขาวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด ดอก ดอกสวยไหมคะ ดอก ดอกลายสวยมาก ดอกลายสวยมากแล้วดูเนื้อ คือไม่ใช่ทอมาแบบผ้าจีนที่จะทอมาแบบห่างๆ แล้วก็ทอมาแบบ อันนี้คือเส้นใยชัด คือเส้นด้ายหนา ให้ดูกล้าให้ซูมดูขนาดนี้ได้เลยนะคะ ผ้ารุ่นนี้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ไอ้แผงระบายคอเนี่ยจับจีบอย่างปราณีตสวยงาม แล้วก็เซาะลูกไม้มาประดับตกแต่งให้รอบคอด้วย ทั้งด้านหน้าและด้านหลังงานเรียบร้อยมากแบบนี้ มีกระดุมคอนะคะ ตัวนี้ผ่าเป็นกระดุมคอแล้วก็เป็นซิปหลังนะคะ สวมใส่สะดวกสบายไม่ต้องกังวลค่ะ ตัวนี้สีที่สองสีครีมไข่นะคะ สีที่สามค่ะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ตัวนี้สีจริงก็สวยมาก สีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อน สีสวยมาก สีละมุนมากนะคะ เป็นแบบ คือด้วยความที่เขาเป็นผ้าญี่ปุ่นไง โทนมันก็เลยจะออกมาแบบพาสเทลละมุนละมุนนะคะ ออกมาโทนน่ารักทั้งนั้นเลย สีครีม สีเขียวอ่อนไปแล้วนะคะ ต่อมา เป็นสีชอบอีกอันหนึ่งของน้ำส้มเลย ให้ชื่อว่าเป็นสีส้มแครอทนะคะ จะได้เห็นภาพ น้องจะเป็นสีส้มอ่อนๆนะคะ แต่ว่าแบบ คือดูลายแล้วโอ๊ยน่ารักจังเลย <laughs> ด้วยความที่เขาเป็นผ้าญี่ปุ่นเนาะ มันก็เลยจะออกมาแบบน่ารักอะคิคุน่ารัก แต่ว่า ใส่แล้วหรูหราค่ะ ตัวนี้ใส่แล้วหรูหรา และก็นุ่มสบายมาก ตัวนี้เป็นสีส้มแครอทนะคะ สีจริงจะเข้มกว่าในคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวไปดูได้ที่ภาพนิ่ง เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะคะ สีส้มแครอท แล้วก็สีชมพู เอ่อ สีโอรสเลย อันนี้เป็นสีโอรสเลย แล้วก็อันนี้เป็นส้มแครอทนะคะ แล้วก็สีสุดท้าย เป็นสีฟ้าใส สีฟ้าต้องที่บอกทุกครั้งเลยที่ทำสีฟ้าว่านานๆทีจะทำลูกไม้ฟ้า เพราะว่าลูกไม้สีฟ้าทำออกมาแล้วไม่ค่อยสวย แต่ตัวนี้เป็นสีฟ้าใสๆที่สวย ด้วยความที่น้ำส้มบอกแล้วว่าเขาเป็นแบบผ้าญี่ปุ่น เขาเลยจะมีความแบบพาสเทล ตัวนี้คือแบบของจริงมันจะเป็นฟ้าใสๆนะคะ ฟ้าแบบใสๆ ฟ้าสวยตัวนี้ ตัวนี้สีจริงจะอ่อนกว่าในคลิป ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมแสงเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูที่ภาพนิ่งจะชัดเจนที่สุดนะคะ เอาละเรามาทวนสีกันอีกรอบนึงนะคะ สีแรกสีโอรส สีที่น้ำส้มใส่นะคะ แล้วก็มีสี ส้มแครอทนะคะ สีฟ้าใสๆนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายสีครีมไข่ ครีมนะคะ ไม่ใช่ขาว ตัวนี้ต้องเน้นย้ำเผื่อคุณแม่ท่านใดอยากได้สีขาว สีมีตามนี้ มีห้าสีนะคะ เดี๋ยวไปเลือกดูในภาพนิ่งได้นะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ผ้าดีขนาดนี้ แบบให้มาเวอร์วังอลังการขนาดนี้ใช้ผ้าแบบเยอะๆเปลืองๆไปเลย เพื่อความสวยเพื่อความเวอร์นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ลองรับไปสักครั้ง เชื่อใจหนูสักครั้งรับไปแล้วก็จะรู้ว่าหนูไม่หลอกจริงๆ ใส่สบายจริงๆ ตัวนี้นะคะ ผ้าดีมากจริงๆนะคะ หนึ่ง พันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าเก็บปลายทางขออนุญาตบวก ห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ปีใหม่นะคะ แถมเข็มกลัดให้หนึ่งชิ้นนะคะ ขออนุญาตขะลายให้นะคะ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วย คือรุ่นนี้เป็นอะไรที่แบบ ใส่สบายที่สุดแล้วในบรรดาลูกไม้ทั้งหมดนะคะใยบวบบัวหงาคันแข็งไปโพลีหนัก คอตตอนโอ้โหที่สุดแล้วของลูกไม้คือคอตตอนใส่สบายมาก แล้วก็ดอกสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ